สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มายากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะ มื้อนี้อ่าน้อง Buakaew เนาะก็ที่มา reaction คลิปจาก Home Story อ่าถ้าน้อง Buakaew อ่านผิดนะ <laughs> ก็อ่าเป็นเรื่องที่เป็น อี พี สองสำหรับคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วก็คือเอ่อไทยใหญ่ก็คือที่ว่าไทยใหญ่คือใครจ้าเออเออแล้วก็เกี่ยวข้องอีซังกับพระนเรศวรเนาะแต่ว่าคลิปนี้นี่ที่มาว่าถึงเรื่องของเมืองคืนเมืองไตเฮาโดยตรงเอ่อนั่นก็คือเอ่อไทยใหญ่รบกับพม่าทำไมเอ่อทำไมอะเนาะก็เอ่อเขาก่อนที่ว่าเอ่อเมืองคืนเมืองไตเฮาเนี่ยไปสร้างในเมืองกำตังสร้างไหนไปเขาเขาเขาเป็นประเทศไทยล่ะสร้างไหนเขาไปเป็นประเทศมันเอออันนี้ก็คือสาเหตุซึ่งวันนี้ค่ะก็ในคลิปนี้ก็อาจจะได้มีคำตอบเพื่อเฮาเนาะเฮาก็เข้าไปตยจมกันค่ะสำหรับวันนี้นะ Buakaew ก็คือมาต่อ อี พี สองจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วก็คือทำไมชาวไทยใหญ่ถึงนับถือแล้วก็เอ่อมีมีเอ่อรูปหรือว่าของแทนใจไว้กับตัวที่เป็นของพระนเรศวรสมเด็จพระนเรศวรนะคะของไทยเอ่ออันนั้นก็คือคลิปที่แล้วนะคะแล้วคลิปนี้มาต่อก็คืออ่าสาเหตุของสงครามไทยใหญ่ vs พม่านะคะทำไมรัฐฉานเลือกพม่าไม่เลือกอยู่กับไทยนะคะในคลิปนี้ก็ reaction เช่นเคยนะคะก็ reaction จาก Home Story <laughs> ถ้าเราก็อ่านไม่ผิดนะ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นภาษาอังกฤษด้วยแกก็อ่านไม่ค่อยออกเนาะก็เอ่อเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปพร้อมๆกันเพราะน้องแก้วก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันไปชมคลิปพร้อมๆกันค่ะจะได้เอ่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็จะได้มีความรับรู้ทุกอย่างเนาะว่าแต่ในคลิปนี้จะมีอะไรน่าสนใจแล้วอะไรที่จะประทับใจไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชนชาวไทยใหญ่ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ คือวันชาติของชาวไทยใหญ่ วันชาติแห่งรัฐฉาน อันเป็นวันแห่งการรวมใจชนชาติฉิน คะฉิ่น ไทยใหญ่ และพม่า ในการลงนามสนธิสัญญาปางหลง เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ร่วมกันเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ จาก อี พี ที่แล้วทางเฮือนสตอรี่ได้นำเสนอเรื่องราวของไทยใหญ่และที่มาของชาวไทยใหญ่และสาเหตุที่ชาวไทยใหญ่เคารพบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคลิปนี้ทางเฮือนสตอรี่ขอนำเรื่องราวของชาวไทยใหญ่และรัฐฉานรวมถึงที่มาของสงครามระหว่างพม่ากับไทยใหญ่ และเพื่อนๆรู้หรือไม่ทำไมรัฐฉาน หรือไทยใหญ่ไม่อยู่กับฝั่งไทยทำไมเลือกอยู่กับฝั่งพม่าคลิปนี้มีคำตอบ เริ่มด้วยชาวไทยใหญ่เชื้อชาติไทยไม่ใช่คนไทยในประเทศไทยเชื่อกันว่าตนอพยพมาจากมองโกลงมาจากน่านน้ำเจ้ามาอาศัยอยู่ตามริมน้ำแม่น้ำสาละวินทั้งสองฝั่ง บริเวณเหนือของประเทศไทยและตะวันออกของพม่าเมื่อราวหกร้อยกว่าปีมีการปกครองเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยในลักษณะนครอิสระราว สามถึงสี่สิบ เมืองดินแดนเป็นป่าเขาไม่เจริญผู้คนไม่มากและไม่มีอำนาจทางการทหาร จึงอาศัยการส่งบรรณาการให้รัฐที่เข้มแข็งเพื่อความอยู่รอดทั้งพม่าและสยามแต่โดยส่วนใหญ่เป็นพม่าโดยตลอดภาษาพื้นเมืองเป็นไทยและชนเผ่าโดยภาษาไทยคล้ายกับภาษาคำเมืองของล้านนา และสามารถสื่อสารกับภาษาไทยได้เพราะพื้นฐานศัพท์ใกล้เคียงกันแต่วัฒนธรรมการแต่งกายโดยเฉพาะชนชั้นสูงอิงไปทางพม่าและปกครองโดยระบอบเจ้าฟ้ามีเจ้าฟ้าประจำเมืองแต่มักจะสมรสเป็นเครือญาติกันต่อมาเมื่อพม่ารบกับจักรวรรดิอังกฤษในช่วงรัชกาลที่สี่ไทยเองคิดฉวยโอกาสนี้เข้ายึดดินแดนส่วนนี้แต่มุ่งเน้นไปที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวินคือฝั่งเมืองเชียงตุงเมืองศาสตร์เมืองยางหรือฉานตะวันออกมิได้มุ่งยึดฉานเหนือและใต้เพื่อเอาเป็นรัฐกันชนปักปันดินแดนกับอังกฤษแต่ตีไม่สำเร็จเพราะฉานเหนือและใต้ส่งกำลังมาช่วยรบรวมถึงพม่าที่ต้องการรักษาที่มั่นสุดท้ายให้ได้นั่นจึงเป็นเครื่องการันตีว่าฉานไม่เคยอยู่ในอธิปไตยไทยต่อมาอังกฤษยึดพม่าและเนรเทศเจ้าสีป่อและพระนางสุพยารัตน์ไปอินเดียช่วงแรกดูเหมือนอังกฤษจะไม่สนใจฉานเท่าใดนักจนเกิดการแข่งแย่งอำนาจระหว่างเจ้าฟ้าเมืองยองห้วยกับพระญาติ จึงได้ร้องขอให้ทางอังกฤษเข้ามาเป็นคนกลางนั่นจึงเป็นการเชิญอังกฤษเข้ามาและเป็นการยอมรับอำนาจอังกฤษที่มีเหนือดินแดนฉาน อังกฤษก็ยังใส่ใจแต่พม่าอยู่ดีเพราะเจริญกว่าแล้วก็ไม่สู้สนใจความแตกต่างทางชาติพันธุ์ของไทย รวมไปถึงดินแดนใกล้เคียงเช่นคะชิน ฉิน กะเหรี่ยงดังนั้นกำหนดให้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษหรือพม่าเท่านั้นทั้งที่ไทยเป็นชนอีกกลุ่มที่มีดินแดนและประชากรไม่น้อยในพม่า ต่อมาญี่ปุ่นประกาศสงครามมหาเอเชียบูรพาบุกยึดพม่าได้ยึดส่วนของรัฐฉานด้วยโดยฝั่งตะวันออกยกให้ไทยเข้ายึดเมื่อยึดได้แล้วแม้จะยังคงระบบเจ้าฟ้าแต่ได้ประกาศรวมฉานคะฉิ่นฉินและกะเหรี่ยงเป็นหนึ่งเดียวกับพม่า เว้นแต่ฉานตะวันออกเพียงสองเมืองคือเชียงตุงและเมืองปันเท่านั้นที่ยกให้สยาม ในระหว่างนี้ย้อนไปสักนิดคือก่อนสงครามมีทหารหนุ่มพม่าชื่อร้อยเอกองซานที่มีความคิดชาตินิยมจะขับไล่อังกฤษปลดแอกพม่าแต่ถูกตามจับจนหนีไปจีนและถูกกองทัพญี่ปุ่นจับได้ก่อนสงครามมาถึงพม่าญี่ปุ่นเห็นโอกาสเลยนำตัวไปฝึกร่วมกับพรรคพวก สามสิบ คนและก่อตั้งเป็นกองกำลังใต้ดินต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษเมื่อกลับมาชายแดนทางเหนือของไทยรวมตัวได้ สามพัน คนเป็นกองทัพสหพันธรัฐต่อต้านฟาสซิสต์ช่วยญี่ปุ่นรบกับอังกฤษแต่กลายเป็นว่าพอญี่ปุ่นยึดได้ประกาศรวมฉานและดินแดนชนกลุ่มน้อยให้พม่าและให้เป็นอิสระตามสัญญาแต่รัฐบาลก็ถูกควบคุมจากญี่ปุ่นยิ่งกว่าอังกฤษเสียอีกตอนนั้นเององซานที่เลื่อนข้ามขั้นเป็นพลตรีแอบไปเจรจากับอังกฤษให้ช่วยกันไล่ญี่ปุ่น ซึ่งแม้อังกฤษจะระแวงความกลับกลอกของพลเอกองซานแต่ก็เห็นประโยชน์ร่วมกันจึงตกลงและไล่ออกไปได้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ภายใต้ข้อตกลงว่าจะให้เอกราชในสามปีหลังสงคราม นายพลองซานกลับไปบี้รัฐบาลอังกฤษขอเอกราชไวกว่านั้นเมื่อสงครามจบเพราะมีปัญหาความไม่สงบภายในและเศรษฐกิจตกต่ำจึงเปิดการเจรจาสันติภาพที่อังกฤษโดยอังกฤษเชิญตัวเจ้าฟ้าจากรัฐฉานไปด้วย เท่าที่สืบค้นมามีสองท่านคือเจ้าฟ้าเมืองยองห้วย และเจ้าฟ้าเมืองแสนหวีแต่มีผู้สังเกตการในฐานะที่ปรึกษาอีกสองคนคือเจ้าฟ้าเชียงตุงและอีกหนึ่งท่านตอนนั้นที่ตัวแทนอังกฤษมาคุยกับตัวแทนเจ้าฟ้าในฉานว่าประสงค์จะมีอิสระอยู่บนความเสมอภาคภายใต้สหภาพพม่า แรกๆเลยฉานถูกดูถูกและเหยียดหยามว่าเป็นชาวป่าชาวเขาต่ำต้อยกว่าพม่าเมื่อได้อิสระก็อยากเท่าเทียมภายใต้การปกครองของตนเองแต่ไม่ได้อยากแยกจากพม่าเพราะอยู่กันมานานแยกไปก็ลำบากไม่เคยมีการถามจากอังกฤษว่าจะอยู่กับสยามไหมเพราะไม่ใช่ประเด็นสยามไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ อังกฤษฟังดูก็ตอบตกลงแถมบอกด้วยว่าไม่ได้หวังให้ฉานแยกออกจากพม่าอยู่แล้วการที่ผู้แทนฉานต้องการเช่นนี้ก็ถือว่าตรงใจทุกฝ่ายแต่มันติดที่ทางนายพลองซานต้องการให้เป็นสหภาพคือหนึ่งเดียวไม่แบ่งแยกแต่ฉานต้องการเป็นสหพันธรัฐคือรัฐอิสระปกครองตนเองภายใต้ประเทศเดียวกันต่างคนต่างเป็นอิสระในประเทศเดียวกัน แต่พม่าอยากได้แบบรัสเซียคือคนละแคว้นแต่ขึ้นตรงต่อการปกครองส่วนกลาง นายพลองซานเลยจัดการประชุมที่เวียงปางหลวงในเขตฉานขึ้นโดยเชิญเจ้าฟ้าที่เป็นที่นับถือรวมทั้งตัวแทนจากคะฉิ่น ฉินและกะเหรี่ยงมาร่วมประชุมโดยมีตัวแทนพม่ามีเพียงนายพลองซานคือต้องการให้ทุกรัฐร่วมกันเพื่อต่อรองจากอังกฤษให้มีเอกราชทันทีโดยข้อแลกเปลี่ยนง่ายๆสองข้อคือ หนึ่ง สัญญาว่าจะเท่าเทียมโดยแท้จริง และ สอง ให้อยู่ร่วมเป็นสหภาพกันไปสิบปีดูก่อนถ้าไม่ดีจะกำหนดในรัฐธรรมนูญไว้เลยว่าให้สามารถแยกเอกราชได้ที่สำคัญยังยื่นข้อเสนอให้ประธานาธิบดีคนแรกหากไม่ใช่ตัวนายพลองซานก็ให้เป็นตัวแทนจากฉานคือให้เจ้าฟ้าไทยใหญ่เลือกกันมาเลยพม่ารับได้หมดทุกเงื่อนไขเมื่อตกลงกันหมดอังกฤษก็เห็นว่าตามกันหมดแล้วแถมอังกฤษยังมองว่าพม่าเต็มไปด้วยปัญหากลุ่มชนชาติพันธุ์ปกครองยากอยู่แล้วดังนั้นปีกว่าหลังจบสงครามจึงมอบเอกราชให้ทันที ในรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ว่าให้รัฐฉานและรัฐอิสระสามารถพิจารณาและสามารถแยกตัวเป็นเอกราชได้เมื่อผ่านไป สิบ ปีแต่เรื่องไม่เป็นอย่างที่เราคิดเหมือนเรื่องจะดีแต่กลับตาลปัตรเมื่อบิดาสหภาพพม่าอย่างนายพลองซานถูกลอบสังหารก่อนถึง สิบ ปีทำให้คนที่รับประกันความเท่าเทียมไม่มีอยู่เมื่อจัดตั้งรัฐบาลแรกเจ้าสวยไตเจ้าฟ้าหลวงเมืองยองห้วยจึงได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกทั้งนี้ตามที่นายพลองซานตกลงกับอังกฤษว่าหากไม่ใช่ตนแล้วให้คนไทยใหญ่เป็นประธานาธิบดีคนถัดไปเพราะมีประชากรลำดับที่สองนั่นเองโดยเจ้าสวยไตเป็นผู้มีความสนิทกับข้าหลวงอังกฤษประจำพม่ามาแต่เดิมและยังเป็นเมืองใหญ่ของฉานตะวันตกอีกทั้งเป็นผู้อาวุโสที่เจ้าฟ้าไทยใหญ่ให้ความเคารพแต่ความที่เป็นประเทศใหม่และเจ้าส่วนไตก็ไม่มีอำนาจอย่างแท้จริงงบประมาณที่พม่ามีน้อยนิดแล้วยังไปถึงฉานน้อยเข้าไปอีกสัญญาความเสมอภาคเท่ากันไม่มี สาเหตุนั้นคนไทยเชื่อว่าพม่าไม่พอใจฉานมาแต่เดิม คืออังกฤษชนะพม่าได้ก็ปลดพระเจ้าสีป่อนิรเทศและไม่ตั้งกษัตริย์องค์ใหม่แต่เจ้าฟ้าไทยใหญ่กลับได้ปกครองตามเดิมซึ่งพม่ามองว่าทางฉานเอาเปรียบเมื่อได้งบประมาณน้อยการพัฒนาพื้นที่ก็แย่ทุกโครงการไม่มีอะไรสำเร็จโรงเรียนโรงพยาบาลถนนความเจริญเข้ามาตามยุคคนรุ่นใหม่ต่อต้านระบอบเจ้าฟ้าโดยโจมตีว่าไม่พัฒนาไม่สนใจประชาชนโดยไม่ดูว่างบมันไม่มีภาษีแต่ละเมืองก็น้อยนิด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย คือวันครบรอบ สิบ ปีตามรัฐธรรมนูญพอดี ทางรัฐฉานเลยขอใช้สิทธิแยกการปกครอง ไม่ใช่สิทธิแยกเอกราช แค่แยกการปกครอง แต่ยังรวมกันในนามสหพันธรัฐพม่าเพื่อแก้ไขปัญหา แต่อุนุประธานาธิบดีตอนนั้นไม่เห็นด้วย เขาเข้าหานายพลเนวินและทำให้รัฐประหารรัฐบาลตนเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง นายพลเนวินจึงทำรัฐประหารแบบวีรบุรุษ คือเข้ามาแก้ไขปัญหาชาติทั้งเศรษฐกิจการเมืองและความแตกแยก ในภาพลักษณ์ที่ดีของทหารช่วงนั้น นายพลเนวินที่เกลียดเจ้าฟ้าเป็นทุนเดิม แอบไปสนับสนุนพวกใต้ดินเด็กหนุ่มไทยใหญ่ ให้ล้มระบบเจ้าฟ้า จนถึงจุดที่ระบอบเจ้าฟ้าอยู่ไม่ได้ในที่สุดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ตัวแทนเจ้าฟ้าลงนามประกาศคืนอำนาจเจ้าฟ้าแก่สภาแห่งชาติ เป็นอันสิ้นสุดระบอบเจ้าฟ้าในฉาน แม้จะมีประชาชนบางส่วนยังเคารพอยู่เช่นเดิม ก่อนจะคืนอำนาจให้อูนุหลังเลือกตั้งภายหลังปฏิวัติไปสองปี หลังจากนั้นรัฐบาลพลเรือนคุมกันไม่อยู่การเมืองเศรษฐกิจและความขัดแย้งเพิ่มขึ้น จนในที่สุดทหารที่นำโดยนายพลเนวินก็บุกยึดอำนาจรอบที่สองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า คราวนี้ไม่ใช่ทหารที่เป็นวีรบุรุษของประชาชนอีกแล้ว ควบคุมประชาชนโดยเฉพาะดินแดนชนกลุ่มน้อยที่หนักและชัดคือกะเหรี่ยง แม้แต่ฉานเองก็รู้แล้วว่าผิดพลาดที่รวมกับพม่า แถมไปเชื่อทหารพม่าล้มเจ้าตัวเอง ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีอะไรให้ตามคำพูดทั้งเอกราชแม้แต่อัตลักษณ์ของตนเองที่พยายามทำลาย ดังที่เผาหอหลวงเมืองเชียงตุงทิ้ง และจับบรรดาเจ้าฟ้าไปขังไว้ที่ย่างกุ้ง จนบางพระองค์สิ้นพระชนม์ ความกดดันตรงนี้จึงทำให้ในที่สุดกองทัพกู้ชาติรัฐฉานแบบที่เราได้ยินกันมา ซึ่งพม่าก็บอกว่าเป็นกบฏก่อการร้าย ส่วนคนไทยก็บอกว่าแค่ต้องการอิสระมีตัวตน ซึ่งนโยบายพม่าคือชาติเดียวคำสั่งเดียว ท่านผู้ชมที่ชมมาถึงตรงนี้น่าจะพอเข้าใจที่มาที่ไปของการเมืองพม่าและรัฐฉานพอสมควรเรื่องที่ฉานไม่เลือกอยู่กับไทยไม่เคยเป็นจริงอังกฤษไม่เคยมีตัวเรื่องนี้และเอาเข้าจริงๆเจ้าฟ้าเชียงตุงมีบทบาทในการเรียกร้องเอกราชไม่มากเพราะตอนนั้นเจ้าฟ้าเชียงตุงอายุมากชราภาพเจ้าชายหลวงรัชทายาทก็เด็กมากเกินไปส่วนใหญ่อำนาจของฉานในเวลานั้นเป็นของยองห้วยและแสนหวีมากกว่าโดยเฉพาะยองห้วยที่ถือเป็นเมืองหลวงใหญ่เมื่อรวมกับระบบแต่งงานทำให้เจ้าฟ้ายองห้วยได้รับการยอมรับมากที่สุดแต่ทางไทยเราไม่คุ้นเคยเพราะเป็นส่วนในพม่าต่างกับเชียงตุงที่มีเขตติดกับไทยนั่นเองส่วนใดผิดพลาดประการใดทางเฮือสตอรี่กราบขออภัยมาณที่นี้
โห ได้เห็นคลิปนี้แล้ว โอ้โห เมืองเราก็คือแบบ ผ่านอะไรมาแบบตั้งเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ได้เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกคำหนึ่ง รู้สึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นของใจสายเมา นั่นก็คือเพลงร้องเพลงปังหลงนะคะ เมืองใต้ยังไปป่าไรคืนนะคะ สิบปีปนมายาว <laughs> อาจจะเพี้ยนหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ใช่ต้นฉบับเนาะ ก็คือ ในเพลงนี้เขาจะแต่งเพลงออกมา เพื่อที่จะทวงคืนบ้านเมือง บ้านเมืองไตของเรานี่แหละ เออ แต่ว่าคือแบบ เออ ไม่รู้สิ แต่ก็ถูก ถูกเขาถูกจับด้วยนะ เพราะว่า เออเขาทำเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะทวงบ้านเมืองคืนไง แล้วก็คือแบบทางพม่าเขาก็ไม่ยอม เขาก็เลยถูกจับ แต่ตอนนี้ก็เป็นอิสระหมดแล้วนะคะ อิสระหมดแล้ว อันนั้นคือเป็นเรื่องในอดีตก็เป็น เอ่อ ประวัติศาสตร์ไปหมดแล้วนะคะ แต่ก็ในเมืองเชียงตุงเราเนี่ยก็คือแบบ อ๋อ ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเมือง เคยเป็นเมืองสยามพร้อมกับเมืองปั่น คือ เอ่อ ในรัฐฉานทั้งหมดเนี่ยคือ อังกฤษเนาะ ได้ยกให้กับสยามเนี่ยก็จะมีแค่สองเมืองเท่านั้น ก็จะมีเชียงตุงกับเมืองปั่นที่ยกให้ ให้ ให้สยามเนาะ ก็คือว่า อ๋อ เราก็เคยเป็นนี่เนี่ย เอ่อ เป็น เป็นสยามเหมือนกันเนาะ สยามก็คือหมายถึงประเทศไทยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า ใช่แหละ เนาะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า อ๋อ เมืองเราก็เคยผ่านอะไรแบบนี้มาด้วย แล้วก็ โอ้ กว่าจะมาถึงเรา กว่าถึงจะมาถึงรุ่นรุ่นของเราเนี่ย ก็ผ่านอะไรที่แบบเลวร้ายมาพอสมควรนะคะ ก็หวังว่าภายภาคหน้าก็จะไม่ได้ จะไม่เกิด เอ่อ จะบอกว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างแล้วใครที่มีความรู้เกี่ยวกับในด้านนี้แล้วก็เมืองเชียงตุงนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อย ส่วนน้องแก้วก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางช่อง Her Story นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความรู้เนาะที่มีสาระแล้วก็เกี่ยวกับเมืองของน้อง Buakaew นั่นเองค่ะ ไม่ใช่ของน้องแก้ว เมืองใต้ เมืองคือเมืองใต้ เออ ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ช่องน้อง Buakaew KengTung ทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีน้ำน้ำคาตาลปอมเมปีน้องตีขับชมแหละคือกำลังใจในช่องน้อง Buakaew KengTung ค่ะ และหันคลิปนี้เอาเป็นชื่อของค่ะ อันนี้มันก็เกี่ยวกับเมืองเจียงตุงเฮาอยู่ อ๋อ หันเนี่ยส่วนตัวน้อง Buakaew คือแบบ อ๋อ เมืองเฮาก็เคยผ่านอีสังมาหลายหมอกกันนี้ก็เนี่ยเนาะ กะโจที่มาเพียวเฮาก็มันได้สงบมันนี้ตลอด แต่ก็ เอ่อ ตั้งหน้าวันไปหน้าก็ขอคือมันสงบแบบเมื่อนี้ไปตลอดค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ที่ขอลาปีๆน้องๆเข้าไว้กับอีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอในไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะ